คอยแน่คอยแน่รถอ้ายนะ
ใช้คลองนะ
ใช้ของมันดีนะพ่อเลย
โอ้มัน
โอ้จะได้โอเคอยู่ป่ะ
แสดงว่าบ่ของเป้าตัว
โอเคอยู่
โอเคอยู่ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ดีได้
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ติดตามเบิดสุขุสุคนมาหากระปอมอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เตรียมการมาเป็นอย่างดีไม้บงของครบมืออุปกรณ์ครบมือ
ไปทุกคน
ของกระตาอาหารการกินถือไปเบิดพี่น้องปิกนิกอยู่ป่าเลยมื้อนี้ไป
สบายดีทุกคน
ไปลุ้นนำกันพี่น้องสิมานหรือบ่มาน
ความตัวแรกก็
เอื้อยกับซอแปรมาลำหลังพี่น้อง
ไปดี
ไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้วบ่
ไปทางใดไปทางนี้
อ่ะมาผลเท่ มาเอามัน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 
โอ้ยเอาไปกวดเดี๋ยวมันหลด เด็ด ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว
ดึงเลยดึง เพื่อโซกปรก
ไปตาสิได้อยู่บ่พี่น้อง หลายคนกันนะ
ปล่อยซะเดี๋ยวนี้นะ
เตินยอมแล้ว อาวุธครบมือแต่ละคน
โอ้ย ที่เขาก็บ่เข้าเว้ย
เป็นแล้วหน่อย
บ่วงมันเป็นอันนี้บ่วงนะมันบ่เป็นอันนี้ มันซี่กันเทิง
ใช้กระป๋อม
ไปแล้ว
ขึ้นกกไม้แล้ว
ขึ้นเทิงแล้ว บ่แม่นน้ำเตะเขาป่าไป
มันโดดลงจังได้เห็น <laughs> เสียงคลากเลยโดดลง
ไปดีกว่า
ไปไปไป อยู่ในหนียังได้
แนวมันกกไม้เพื่อ
ฝุ่นร้อย
บ่เห็น
ยอมเลย
เออเคลียร์เคลียร์ด้วยเออได้แล้วได้แล้ว
ไปพี่น้องหาหล่อหากระป๋อมนำกันกำลังออกไปท่งนาตอน เมื่อก่อนนะหาไปกับบ่ทันได้เฮ็ดกินซ้ำมื้อนี้ก็เลยว่ามาหาใหม่เพราะว่าเป็นถึกช่วงมือฝนฟ้าเลยบ่ได้เฮ็ดกิน รุ่นนำกันเบิ่งพี่น้องมื้อนี้สิมานหน่อยมานหลายส่ำใดมานำกัน จักคน8 คนบ่
สอง สองสี่หก
เลาะน้ำหัวน้ำห้าวหัว แถวขางท่งไร่ท่งนา เห็นบ่
เห็นแล้ว
ค่อยๆค่อยๆมันสิไป นั่นเด้นั่นเด้ใต้น้ำมันจับไปแล้วขึ้นต้นไม้เรียบร้อย
ออบ
เด้ตัวหนึ่งเห็นลัดหัว เดี๋ยวเพิ่มเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
ไปพ่อ มา
เอาของต้นมันเบียดมาเลยของ
พ่อ
หยาดกันของบัดนี้ ไม้บงของเป็นราคาตอนนี้แหละไม้บงของ
อุ้ยหางเพิ่นก็สิข้อ
ไม่ใช่
ของหางเพิ่น
ไม่ใช่ปลอมนะ
อยู่ในกกดูนนี่แหละ
มันขึ้นแล้ว
ขึ้นสูงอยู่
สูงพอดีสูง
ได้เห็นแต่หัวมัน
สูงขึ้นมา
เอาของเอาของ
เยอะจะไล่แล้วนะ
เอาเบิ่งพี่น้องสิได้อยู่บ่ อ้ายกับน้อง
แล้วบ่ได้หากระป๋อม
วัด
ดึง
ดึงดึงดึงตลอดดึงตลอดเสร็จหมดรถมาเอาตัวผิดเลย
ดึงดึงดึง
ได้มาเรื่อยๆพร้อม แต่น้อยเขาเบื่อไม่บงข้องเจ้าก็ได้ข้องแหละ <laughs> หลายๆแหละ มื้อนี้เอาเมียไปนำพี่น้อง
มัน
หยอกผู้สาวบ่ได้แล้วเอาเมียไปนำ ไปหอดใส่เลย
อ๋อเนี่ย ไม่ใช่อะไรกระป๋อมค่ะมันจะเบิ่งน้ำแม่เลยโอ้ยใส่กระป๋อม
เด้อมันเบียดหน่อยหนึง เซ็ตบ่ต้นอีกแล้ว บ่ถึกบ่ดึงดึงดึง <laughs> เข้ามานมามื้อนี้ บ่พลาดเลย
เนี่ยตัวมึงอย่าจับอันที่มันจะครบมือมึง
บ่ต้นกับบ่แอกคือสิยังอยู่
ได้แล้วตีได้ร้อย
บ่แม่นมันตายแล้วบ่ ของมันยังปล่อยนี่ ในรักหัวทั้งนานน่ะ ทนละโต นี่มันเบียดทางใดนี่ คอกระปอมหน่อยเด้อ นี่เด็ดนี่
เป็นบ่
เห็นแล้วนี่คนละโต ตัวนั้นน่ะเด้น่ะตัวหนึ่งน่ะในกกอันนั้นน่ะเด้น่ะ มันเบียดลงอีกเลยป้า จักโต1 2 3 4 5 หาโตเด้นี่ เป็นจะตีกระปอม
ตัวนี้บ่เห็นใส่ก่อน
ในเหงากกอันนั้นยังเยอะเด้มันแล่นลงเลย มีทั้งเบิดอยู่หาโตพี่น้องบอนเดียวกันเลย
ถ้ามันสุกเป็นบัญชีอ่ะ
สุกมันเป็นสีดำ
อ๋อคือแข็งแต่
หมักหมอพี่น้อง หมักกระดูกที่แซ่บกว่า นี่คือหมักหมอ
แข็ง คมบ่
นี่คือหมากอันนะน้ำแท่งแต่ว่าถ้ามันสุกมันสีหวานหวานกาบมัน แต่ว่ากินแล้วหิวน้ำเด้มาเอิน
เบื่อตายสิเด้อ
ถึง ตอนนี้อันบอยแอกกับผมน้อยกับสลอยไปก่อนพี่น้อง เพิ่น
เยี่ยมเลยนะ
ยานเฮาอะนะ ยานเฮาญาติกระปอมแต่ว่าไปพอบ่เห็นกระปอม เฮามาหลังนะเห็นฮะ
มันไตเหรอ
อ้อมมึงดูขึ้นไปอ้อมมึงดู นี่นะหันแหละว่าไปซะละค่อยๆย่าง จับเอารถคันเห็นหางมันนะเอามือจับปั๊บเลย จับปั๊บมันดูจับเสียงมันดู บ่เห็นบ่ ได้อีกแล้วจับเอาจับปลดมาให้ ตัวน้อยตัวใหญ่นี่เบิด <laughs> ของกระปอมมาแต่หน้าบ่ ถือตุกน้ำไปกินข้างใน
นี่ก็ฮดหอม
<laughs> ออกไปหดพัก
มาในสวนนี่นะ
อยู่ใกล้ๆเนาะอยู่ใกล้ๆสวน กระปอมมันแถวเฮาหัวเลาะของกระปอม โอ้ยไปเรื่อยๆ
เนี่ย
เพิ่งแน่พี่น้องทีมงาน
อันนี้
นั่น กระป๋อง ทีมงานนั่น
อยากยิงอะไรก็หยุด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 อยากยิงอะไรก็หยุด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 
มาก่อน ใช่เลย ไป แต่เท้ามาหาไปทางนี้เนาะ
เดี๋ยวนี่ขึ้น
รอหาแท่นี้ก่อนที่นี่
นี่ขึ้นตามหัวเขานี่ก็ได้
บ่รอหาแท่นี้ก่อนที่แถวโชคแถวเถียงคนนี้จอดไว้ในกก แถวโฮมนี่ก็ได้ แล้วรอหาแท่นี้ก่อน
เจ้าขาห่วยเนาะ
รอหาแท่นี้ก่อน
ที่กีฬาอยู่
ถ้าบ่มีก็จะยับไปสักหน่อย
เรียกไปจ่ายยกคาม เจ้าคามจะหนาก็ได้
โอ้ มันไปสิรอแท้
มองเขาได้แต่เก่าทั้งหนานี่
เป็นยังไงอยู่
เห็น
ได้แล้วหน่อย เอาไม่คนเหรอเดี๋ยวหน่อย
นั่นใต้อยู่นานต้นนั่นนี่หัวโพนนั่น
เดี๋ยวพ่อจะมีบ่
ในตีนนี่มันสิเข่าหู้เลยนี่นะนี่
ก็หลายตัวแท้
ดึงตัว
โอ้ยบวกมันง่าย บวกมันง่ายหนึ่งข้อเดียว
เดี๋ยว
ว่าตรงได้แล่นขึ้นเลย
ซิดเลยซิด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 เออ
กูเดี๋ยวตัวแรก
เอ้ย
อะไร
ไปแล้ว
บ่ได้ ตรงได้นี่ก็เลื่อนขึ้นไม่ไหม้เลยได้นี่จะมันมาแต่ใส่
โอ้
ยิงก็ยิง มาทั้งงานเลยก็มีนะตัวง่ายนะ
ว้าย
มาแหละก๊กอันนี้มันเป็นยังไงวะ
กระป๋อมอยู่ สิดเลย
เอ๊ะ
ใครจะข้อนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะซิดเลยเอ๊ะ
จะหยาดกันของ ก็บ่ได้
โอ้ยซึ้งคักแน่
ร้อย
จับจับจับ
ตัวเอ็นแล้วมันจะแข้งกับความน้อยมันบุญ
เออมันอัน
เลย
ไปแล้วไปแล้ว
รุดเนาะ
ไอ้มาไปแล้วไปแล้ว
นี่บัวมันอยู่จุดเลย
ตัวนึงอ่ะขึ้นงานนี่ตัวง่าย
คอขาดทีเดียว
กระปอมตัวสีดำหนนะกระปอมก็ได้ขนาด
เออได้ปุ๊บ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 คาดกระดับกระดับอยู่เทิง
ยิง
มันไปถือสูงกระดาษ
ตัวเห็นนะตัวดำๆเลยเนาะ
คนละตัว
มานี่ก็เป็นอย่างนั้น
ตัวใหญ่ขนาด เนี่ยตัวบ่เห็น
ตัวนี้แหละ ตัวนี้กี่ดิน
ได้ปะตัวหนึ่งคอยไปเห็นตัวหนึ่ง
ไปตองอ่ะสอยเบิดของมันอยู่
ยินบอก
จะเห็นบอก
เอ้า เจอแอค ของในเด้
ในหัวนะสองสามตัวไปจะเบิ่น
คอยเห็นตัวนั้นแล้ว
เออ
ไฟแบบซิ้วขนาด
เจ้าบัด ร่วงตัวหนึ่ง
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเอาไว้ไว้เอาไว้ไว้เดี๋ยวไว้
มันไประวังเด้อ
จับไว้จับไว้จับไว้มันจะไป
เอาไปนะแม่ตอนเอาลงลงก่อนเอาลงลง
<laughs> ให้บังกอกเดี๋ยวนี้นะบ่ค่อยอยู่มันบ่อยากเห็นอยากมันอยู่ง่ายแบบนี้เวลาหาติงมันสิเล่นก็ละไปแต่สิเห็นโต มันบ่อยู่เหงาแล้ว
เดี๋ยวก็มาคมใหม่
เฮ้ยขี้เกียจแล้วมั้ง
โอ้ยเห็นว่ากะ สิเอาหดขี้เกียจ
ไม่สิของเราของมึง
เอาหนึ่งถ้าอุ้มจะนะครับก็ เอาทางที่ได้ <laughs> หมามันก็สงสัยมันก็เลยเห่ามันอยาก ยังตัวหนึ่ง
ยังตัวหนึ่ง
สัตว์ก็ผ่านงากันว่าจับสัตว์เลย เอา รอบทางไง ปอมมันจะอยู่เป็นคู่พี่น้อง มีตัวผู้กับตัวแม่อยู่นำกัน
กองปุ้ง
อันนี้คือบ่ต้นเป็นแยกคู่กับปอม บ๊ายบายการทำอาหารกินพี่น้อง เป็นเรื่องปกติ แจ๊ก็ยังได้จองเลย
อร่อยเห็นกระป๋อม ตัวใหญ่เยอะ <laughs>
ตกมานี่ก็พอรุ่นมันเยอะนะ เราจะเอาไกลเลยเนาะ เออเราจะเขาอีก เราจะ
เอา
กล้องแต่พอ โอ
ยางเอ็นน่ะบ่อยู่เนาะ
้ เชือกอันนี้เชือกเขียวพี่มันยัง
มัน แข็ง
มันมื่น
อยู่
นักเรียน
มันแข็งโพด แต่ตัวบ่ใหญ่ครับ อ่ะครบไหมคนเก่ง
โอ
เออ้
ย ปล่อยให้กันดิ
เราอยากลองของ
ครบแล้ว
<laughs> อร่อยได้จากตัวนะ
จะเอาไปทำ
โอ้
มีแต่รู้จะรุดบ่
งามเลยปีน อร่อยเห็นเฉย อีกัวน่ะ มักอยู่แถวนี้เนาะ อ๋อ หึ <laughs> เด้ทางข่อยพี่ มาทางหลังข่อยพี่ มาทางพี่ ดึง
แล้ว พ่อตัวใหญ่เด้อ
โอ้หมานเด้อ เอาลงดินเธออย่ามันครบเลย เสือกขาดเนาะ
เฮ้ย
ว้า
ไหนไหน
ตัวใหญ่เนาะหนีบด้วย เออ <laughs> ขนาดหนีบเลยนี่
ปัดคือแห้งทำไม
ฮักคะ คันฮักมันสิบ่แห้ง
หาเป็น
ทางไหนเยอะ
มากเลย มากเลย
กัดไว้
บอกจังไหม
ก็ยัง
แต่ไม่เป็นได้เลย
ตัวใหญ่เติบเนาะ
เดี๋ยวให้เมียของพี่น้องเติ้น
กลัวจะคนเมียไทย
ปิดรถกล่องจอด แน่ โอ้ยเรื่องเลย เต้นนะมันงอยเลยไหม นี่กำมือเบิ่งในจอ เห็นแล้ว ของ ยืนบนนี้แล้วบ่ต้องย่าง มันเข้าเวลาตีงแล้วมันเสีย ไป คิวคักคดี ครับเรียบร้อยโอ้ยแน่นอนขนาด เมียนักล่า เมียในพาน เอ๊ะตัวหนึ่ง กระดาบ <laughs> ฟอร์มลายอยู่หน่อยบ้านเขาเจ้า
ครับ
บ้านเฮานี้ หาสิเฮ็ดยากันยาก บ้านเขาเนี่ยเขาเจ้าบ่กินสงสัยเขาสิกินแต่สัตว์ใหญ่
แสดงว่ากันไป
บ้าน เขากินปลา
โอ้ โหถือดอกคอมัน
อย่ามัน
ถึกแอว
มาเอาอีกตัวหนึ่ง ใส่ของใส่ของ
โอ้ได้มากิน โอ้ เด็กหลอกเลย
เล่นนะใหม่ลำขาวๆ
เอา
กระแดบอยู่
มันคือหอยคอครับแท้
นี่นะใหม่ลำขาวๆใหม่ตัวมันต่างขึ้นชื่อๆ
ของกันโตอีกแล้ว
โอ้ ยของกระโตอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาแล้วกันมันนะ
สองตัวแล้ว
ตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อยกันไปเจ็บดอก
ตนเดียว
อยู่ชื่อที่
เอ้าตัวสุดท้ายบัดนี้
คือจะตื่นหัวอยู่นะ
ของทันแล้ว เน่ในลำใหม่ตัวนี้ นั่นไปของไป
ใช่ไหนก็เอามาเราอย่าเห็น
เน่นั่นเบียนไปข้างครับ
ว้า ได้เข้านี่นะ
เน่น่ะ
อันนี้ นี่จังไง
ก็ยากแต่ เอา
ไปไป
ผู้คล้องจะเป็นคล้องยากแค่ไหน
ชี้ชี้ขึ้นหายไป
จับเอาซะ กระป๋อมแม่ได้หลายเตียวแล้วพี่น้องมาพักผ่อนกินข้าว
นับไม่ได้นับเท่าไหร่
เอื้อยกับสแปรมันมาหาเบา
สบายดีพี่น้อง
จักได้จักเบาแล้ว
สบายดีแปดหน่วย
<laughs> แปดเบาแล้วใครมันดูกระป๋อมเฮาแล่นขึ้นกกใหม่นี่แหละ
เริ่มเบิดแห้งแล้วทีมงาน
นักยอดมะขาม
นั่งยันมาค้ามบ่
เอามาค้ามากินดู
ใบตอง
เอาจะไปแล้วมันครบมือ
ครบครบครบ เจ็บอยู่ครบ บ่เจ็บนะ
ลายอยู่เนาะ
ร้ายบ่
เราใส่ปิดเลย
โอ
จอย้
เอา
กับ มานสำคัญมื้อนี้นะ
โหดลิ้นกลาง
ปิ้งกระป๋อมมื้อนี้
ตำกิน
ปิ้งกระป๋อมแล้วก็สิก้อยกินพี่น้อง
เดี๋ยวละยังตัวนี้ ยังเบิดอ่ะ ปลอมแล้ว
ส่วนลิงก็กินกล้วย
โอ้ยแต่กูบอกให้มึงกาเธอนะ
มื้อนี้ยังใครแต่ว่าได้มากล้วยมานำอีแม่
ใส่ไฟ
ทีมงานเฮาน่ะเนียบขนาด อันนี้ไปปิ้งกับเราแล้วเราอีกกันสิปิ้งก็ต้องอันเคาะคักๆ
มีพิธีรีตองขนาดเลย
เรื่องรสชาติเนี่ยบ่ต้องเว้าถึง
เปล่าเขามันปิ่งอะไรชี้ แบบ
เอามามก
สัน คันสัน
เบิดหน่อยมันแหละเบา
การโดด
คันสันวุ่นวายกว่านี้บ่มีอันแนวหลังขี้
แหมแล้วพี่น้องปิ้งกะปอมเฮา ขี้กะปอมย่างเด้อ
ใช่มี
ยามนี่กะปอมบ่ไข่ <laughs> อีกประมาณเดือนสองเดือนก็ฮอดยามกะปอมไข่
มาขี้มันออกพี่น้อง ต้นขี้มันเอาไว้เฮ็ดแจ่วเฮ็ดแจ่วเด้อขนาดปลายังเฮ็ดแจ่ว
เจ้ากบ
บ่มันบ่คือกัน
ตึกแห่ไฟรวมบ่ต้นมือ ให้โตนอนถากินอาจจะเป็นผู้ตึก
ตึกกระตึก สิไปนอนถ่ายกินเด้อ
อ่ะ โอเคบ่
โอเค
แห่เฮาจักมาฮอดตอนใด
ไข่หมดนะ
กินตับกระป๋อมโอ้โห
แซ่บอยู่ตามมัน
โหป้า
เอา
ใส่มันแห่เอามายังนี่นะปลามันจะใช้นี่มาหาของกระปอมเอาปลามากิน
ยังว่า
เฮ็ดอะไรนี่นะ
บ่มันบ่แน่นอนก็สั่น
ซอยแล้วทำ อาจจะเป็นผู้ใส่ขี้มัน
ปุ่นไงคุณ
ซอยแล้วทำต้นอาจจะเป็นผู้ใส่ขี้
โอ้มันก็แซ่บเยอะเนาะ
ตับมันนะ สมมันหายากที่บ่รสชาติมัน
แซ่บบ่
เอาเลย
ตับมันหวานอยู่ป่ะ
กับหวาน
หมดงามเด้
โอ้ย
หมดงำแดง
ลงถึงงานนะนางลง ไปจ้ะ
คนเฮาน่ะนั่งกับผู้มีบุญผู้บ่มีบุญเลย
กัดผักกัดแหน่
ผู้
คันผู้
กับบ่ได้มีบุญน่ะหมดบ่ได้ครบ
สีมือบ่ต้นบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ยกระปอมก้อย เสียดายแต่บ่มีหมกม่วงหน่อยเนาะ
ขึ้นไป
ก็เลยนำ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 
มาเซิร์นั่งกิน
ได้หลังตอนนะครับบนล่าง น้ำก๊อกมีขี้ดินขี้ลุยนี่แม่นรถ
มาล้างกันนะ น้ำกอกกันแล้วล้างรถ
เห็น ข้างล่างก็แม่ขี้กันเลย
มีปงมีปง
หอยเวลากินนะพี่น้องมาเด้อกินข้าว
มาเลยคน
มาเด้อทุกคนกินข้าวเด้อสิตึงๆมาจักหน่อยจะบ่หิวข้าว
กินข้าวเด้อทุกคน
ข้าวเด้อ
บ่หิวไปได้กินหมกกล้วยแล้ว ก้อยกะปอมใส่หมกกอก
ครับ ยำคอก
คือหวานเนาะก้อยกะปอม
น้ำตาล
เจียวหวาน ไปเจียวกินมะม่วง
เดี๋ยวว่า
มันพริกรุ่นเดียวกันเผ็ดเผ็ด
ยังอันเจ้า
เดี๋ยวมากอก
บ่แม่นเจ้าพริกเจ้ามะกอก
ติดมือ
คันข้าวติดมือน่ะเขาว่า
แซ่บเนาะ
บายไผ่จนเป็นถ่านแดงๆเศร้า
เจ้าบ่สิบาย
อายุเฮาหมด
ไอ้บายจนหมดติดแล้วเดี๋ยวนี้
มันก็คือ
ได้แล้วบนหนัง
กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องวันนี้ก็สิได้
พอ
ไปหากระป๋อมอีกแล้วเอื้อยก็สิไปหาขุดเบ้าของผมแยกกันไปพี่น้องแต่ก็สิได้เดินทางกลับเมื่อเฮือนส่วนกระป๋อมที่เหลือก็เสียไปก้อยกิน มื้ออื่นใส่หมกม่วงสมๆกับข้าวมื้อนี้ อุปกรณ์ การก้อยเฮายังบ่ครบสุดมื้ออื่นคือสิครบกว่านี้อยู่เพราะว่าเฮาอยู่บ้านมื้ออื่น
ไม่อยากกินบ่
โอ้ยกระป๋อมก็บ่พอได้
กระป๋อมกระป๋อม
ไปพี่น้องไปหากระป๋อมอีกวันนี้กินข้าวกินน้ำแล้วนะ โอ้ ยังตัวขาวๆลงมายังยั่วผมสงสัยสิแม่นแบะ